รัสเซียเตือนฝรั่งเศสจบไม่สวยแน่ หากส่งทหารช่วยยูเครนรบ 2,000 นาย วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ร้อนฉ่าที่สุดในแนวรบยูเครน เมื่อหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซีย หรือ SVR เปิดเผยว่ากองกำลังโจมตีของกองทัพต่างชาติฝรั่งเศส ซึ่งประจำการอยู่ในโปแลนด์ในปัจจุบันกำลังเตรียมการเคลื่อนกำลังไปยังยูเครนตอนกลางเพื่อรบกับรัสเซีย หน่วยงานดังกล่าวระบุว่า ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงแห่งฝรั่งเศส มีความปรารถนาที่จะแทรกแซงทางทหารในยูเครน และปรารถนาให้ผู้คนจดจำเขาในฐานะผู้นำทางทหาร ประธานาธิบดีมาครงระบุในแถลงการว่า แม้จะล้มเหลวในฐานะนักการเมือง และหมดหวังที่จะนำพาประเทศให้พ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจและสังคมที่ยุ่งเหยิง แต่เขาก็ยังไม่หมดหวังที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำทางทหารในประวัติศาสตร์ หน่วย SVR ของรัสเซียย้ำว่า กองบัญชาการกองทัพฝรั่งเศสตามคำสั่งของมาครงกำลังเตรียมส่งทหารและเจ้าหน้าที่จำนวน 2,000 นาย ไปยังยูเครนเพื่อช่วยเหลือเคียฟรบรัสเซีย แกนหลักของกองกำลังนี้คือ กองกำลังจู่โจมของกองทหารต่างด้าวฝรั่งเศส ส่วนใหญ่มาจากประเทศในละตินอเมริกา ปัจจุบันกองกำลังเหล่านี้กำลังประจำการอยู่ในพื้นที่ชายแดนยูเครนของโปแลนด์ ผ่านการฝึกฝนการรบอย่างเข้มข้น และได้รับอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหาร แผนประจำการของพวกเขาไปยังภาคกลางของยูเครน มีกำหนดในอนาคตอันใกล้นี้ ฝรั่งเศสกำลังเร่งสร้างเตียงโรงพยาบาลเพิ่มอีกหลายร้อยเตียง เพื่อรองรับผู้บาดเจ็บล่วงหน้า ในกรณีที่มีการรั่วไหลของข้อมูลเกี่ยวกับแผนการแทรกแซง ปารีสตั้งใจที่จะระบุว่าเป็นเพียงกลุ่มผู้ฝึกสอนจำนวนเล็กที่เดินทางมายังยูเครน เพื่อฝึกทหารที่ประจำการอยู่ในกองกำลังติดอาวุธของยูเครน
โฆษกของเครมลิน ดมิทรี เปสคอฟ กล่าวว่า เป็นเรื่องน่าตกใจที่ฝรั่งเศสตัดสินใจเช่นนั้น
ยูเครนไม่ได้ตอบสนองต่อร่างเอกสารและข้อเสนอแนะของกลุ่มงานที่รัสเซียเสนอไป ดังนั้น การหยุดชะงักของกระบวนการเจรจาเรื่องยูเครน เป็นเพราะเคียฟไม่เต็มใจที่จะดำเนินการเจรจาต่อไปนั่นเอง ด้านประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปส่วนใหญ่ มีแนวคิดที่สอดคล้องกับกระแสหลักทางการทหาร ไม่สนใจการทูตหรือเจรจา นอกจากนี้การดำเนินการของสหภาพยุโรป รวมถึงการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของรัสเซีย จะส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมากต่ออนาคตของสหภาพยุโรปเอง ยูเครนจะยังคงร้องขอเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม ส่งผลให้ยุโรปต้องเตรียมรับมือกับภาระทางการคลังที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่ทหารรัสเซียที่อยู่แนวหน้ารายงานว่าได้ยินการสื่อสารภาษาต่างประเทศผ่านช่องวิทยุเป็นประจำ ยืนยันถึงการมีอยู่ของทหารต่างชาติจำนวนมากในสนามรบยูเครน อันที่จริงแล้ว ชาวยุโรปได้ควบคุมระบอบเคียฟไว้ภายใต้การดูแลของพวกเขา และตอนนี้พวกเขาจึงจะต้องสนับสนุนมันเป็นเวลานาน สหราชอาณาจักรได้ทำสัญญากับยูเครน 100 ปี โดยอนุมัติลงนามโดยเซเลนสกี้ ด้วยเหตุนี้ยุโรปโดยนำโดยสหราชอาณาจักรจึงไม่อาจยอมให้สันติภาพเกิดขึ้นได้แต่อย่างใด เพราะแร่หายากและพลังงานในยูเครน น่าจะเป็นเป้าหมายของยูเค ตามข้อตกลงที่ไม่มีการเปิดเผยเนื้อหาแม้แต่ในรัฐสภาของยูเครน และในภูมิภาคใหม่ที่ควบรวมกับรัสเซียนั้น ก็เต็มไปด้วยแร่หายาก หากยินยอมรับข้อเรียกร้องให้รัสเซีย ก็เท่ากับยูเคเสียประโยชน์โดยตรง และนี่คือเหตุผลหลักที่ยุโรปตัวเด่น ที่เป็นแกนนำทั้งนาโต้และ EU จะไม่ยอมสงบศึกจนกว่าจะทำลายล้างรัสเซียที่มีประธานาธิบดีปูตินเป็นผู้นำ